ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอสวัสดีนะครับ ก็ขอพามาชม ต้นพันธุ์อะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับสวยๆนะครับ ก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ ต้นละ150 บาทนะครับ เป็นสายพันธุ์ ที่ปลูกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยในทุกภาคนะครับ รสอร่อยนะครับ ก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ของไร่ประณิตานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับนี่ก็ต้นสวยๆนะครับพร้อมส่งครับ อันนี้ก็ต้นละ300 บาทนะครับ พร้อมลงปลูกได้เลยนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ สายพันธุ์นี้โตเร็วเหมือนกระบูเจ็ดนะครับ โรคและแมลงรบกวนน้อยนะครับโตเร็วนะครับ เพียงแต่ว่าจะให้ขาดน้ำนะครับ ดูแลนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยคอก นะครับ กับที่จืดแล้วนะครับที่ ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ หรือขี้ไก่อัดเม็ดนะครับขี้ไก่ที่ผสม พวกแกะพวกอะไรนะครับ ที่ไม่ร้อนแล้วนะครับ ที่ฆ่าเชื้อเช่นกันนะครับ ปลูกประมาณ 3-4 ปีก็ออกดอกแล้วนะครับ ต้นโตเร็วนะครับอะโวคาโดและเมล็ดนะครับ พิกัดสวนก็บ้านหนองเดิ่นตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ยินดีนะครับต้อนรับท่านที่มา แวะชมสวนนะครับ ดูต้นพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังติดผลเล็กนะครับ อะโวคาโดและเมล็ดกับทุกสายพันธุ์นะครับ ที่ต้นโตแล้วก็ออกลูกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรมเฮดนะครับ ก็ยังไม่โตยังไม่พร้อมส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบัคคาเนียนะครับ บัคคาเนียก็ต้น150 บาทเหมือนกันนะครับ กระบูเจ็ดนี่ก็ยังไม่พร้อมส่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปีเตอร์สันนะครับเพิ่งเสียบไปนะครับ อันนี้ก็เป็นพิงเคอร์ตันนะครับ ก็ยังใบไม่แก่ อันนี้ก็เป็น034นะครับ ก็ทำไว้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าต้นแม่พันธุ์นะเพิ่งกำลังติดลูกเล็กนะครับอยู่ในแปลงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าท่านไหนแวะอยู่ใกล้แวะมาชมนะครับ สวนนะครับ ไร่ประณิตานะครับ บ้านหนองเดิ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนต้นพันธุ์จากสวนไปนะครับ ถ้า มีข้อสงสัยในการดูแลก็ทักมาได้ที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ หรือไปที่ LINE นะครับ ID LINE ก็เบอร์ 0898419155 นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ สอบถามยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ